ตอนที่ 11 ความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ เวลาผ่านไปหลายสัปดาห์ตั้งแต่วันนั้นที่ไอซ์และคิมได้พูดคุยกันที่สวนพวกเขาทั้งสองเริ่มมีการพูดคุยกันมากขึ้น และความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นจากความขัดแย้งค่อยๆเปลี่ยนเป็นความเข้าใจที่มากขึ้น ในระหว่างที่ทั้งสองยังคงเรียนและทำกิจกรรมร่วมกันไอซ์เริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งที่ค่อยๆเติบโตขึ้นในใจเขาพยายามจะไม่ให้มันกลายเป็นความรู้สึกที่เกินไป แต่ในตอนที่เขาเห็นคิมยิ้ม หรือในตอนที่คิมคอยช่วยเหลือเขาในหลายๆเรื่องไอซ์ก็รู้สึกถึงความอุ่นใจที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน วันหนึ่งหลังเลิกเรียนไอซ์ได้รับข้อความจากคิมอีกครั้งแต่ครั้งนี้มันไม่ได้เป็นข้อความสั้นๆแบบเดิม ไอซ์คืนนี้เราไปกินข้าวด้วยกันไหม ไอซ์นั่งมองข้อความนั้นสักพักก่อนจะตอบกลับไป ได้จะไปที่ไหน คิมตอบกลับมาทันที ร้านที่นายชอบไปบ่อยๆนั่นแหละ ไอซ์ตกลงและนัดหมายกับคิมให้เจอกันที่ร้านอาหารที่เขาชอบไปนั่งบ่อยๆ ทั้งสองนัดหมายกันตอนทุ่มครึ่งหลังจากที่เรียนเสร็จ เมื่อถึงเวลานัดไอซ์เดินเข้าไปร้านและเห็นคิมนั่งรออยู่ที่โต๊ะเขาใส่เสื้อเชิ้ตเรียบๆสบายๆและดูเหมือนจะรอเขามานานแล้ว มาช้าไปหน่อยนะ คิมพูดพร้อมกับยิ้มเล็กน้อย ขอโทษที ไอซ์ตอบพลางนั่งลงที่โต๊ะ บรรยากาศระหว่างทั้งสองในตอนนี้ดูเหมือน จะเป็นไปได้ดีไอซ์เริ่มรู้สึกถึงความสบายใจที่เกิดขึ้นในเวลาที่อยู่กับคิมเขารู้สึกว่าคิมไม่ได้เป็นคนที่เขาต้องหลีกเลี่ยงหรือระวังมากเกินไปอีกต่อไป วันนี้นายดูดีนะ คิมพูดเบาๆก่อนจะยิ้มให้ไอซ์ ไอซ์รู้สึกถึงความประหม่านิดๆแต่ก็ตอบกลับไป นายก็เหมือนกัน ดูไม่ค่อยต่างจากทุกวันเท่าไหร่ ทั้งสองเริ่มพูดคุยกันเรื่องต่างๆที่นอกเหนือจากการเรียนบางครั้งคิมก็เล่าเรื่องชีวิตของเขาที่บ้านหรือเรื่องที่เขาชอบทำในเวลาว่างไอซ์เริ่มพบว่าคิมเป็นคนที่มีมุมมองและความคิดที่ต่างจากสิ่งที่เขาคิดไว้ก่อนหน้านี้ นายเคยคิดไหมว่าบางครั้งชีวิตเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงบ้าง คิมถามระหว่างที่ทั้งสองคุยกัน ไอซ์มองคิมสักพัก หมายถึงอะไร หมายถึงบางทีการที่เราจะทำให้ชีวิตดีขึ้น หรือพัฒนามันก็ต้องใช้เวลาและการปรับตัว แต่ก็ไม่ต้องรีบร้อน คิมตอบพร้อมกับสายตาที่จริงจัง ไอซ์นิ่งไปสักพักก่อนจะพูดออกไป ฉันเข้าใจบางทีการเปลี่ยนแปลงมันอาจจะเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆก่อนก็ได้ คิมยิ้มอย่างพอใจ ใช่และการที่เราจะพัฒนาไปด้วยกันก็ต้องเข้าใจกันมากขึ้น ไอซ์รู้สึกถึงความจริงจังในคำพูดของคิม และในตอนนี้เขาก็เริ่มรู้สึกถึงบางอย่างที่ลึกลงไปในใจความรู้สึกที่เริ่มเกิดขึ้นในตัวเขา ตอนที่ทั้งสองกำลังนั่งพูดคุยกันอยู่นั้น ไอซ์รู้สึกถึงความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนแปลงไปและเขาก็เริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าความรู้สึกที่เกิดขึ้นในตอนนี้มันคืออะไรกันแน่ เขาควรจะทำยังไงกับมันดี แต่ถึงแม้จะมีความรู้สึกที่ไม่แน่ชัดในใจไอซ์ก็รู้ว่าสิ่งหนึ่งที่เขาไม่สามารถปฏิเสธได้ก็คือความรู้สึกที่ดีขึ้นเรื่อยๆที่มีให้กับคิม เมื่ออาหารมาถึงทั้งสองเริ่มทานด้วยกันและพูดคุยอย่างสบายๆบรรยากาศในร้านยังคงเป็นไปอย่างผ่อนคลายไอซ์รู้สึกว่าผ่านไปแล้วหลายเดือนที่เขาได้เริ่มรู้จักคิมมากขึ้นและตอนนี้เขาก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าเขามีความรู้สึกบางอย่างที่เขายังไม่พร้อมที่จะยอมรับเต็มตัว จบตอนที่ 11 ตอนที่ 12 สิ่งที่รอคอย การกลับมาของความสงบ หลังจากที่ไอซ์และคิมใช้เวลาร่วมกันในร้านอาหารและทำความรู้จักกันมากขึ้น ความสัมพันธ์ของพวกเขาก็ค่อยๆพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น โดยไม่มีการเร่งรีบ หรือความคาดหวังเกินไปสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้คือความสงบ และความเข้าใจที่ค่อยๆเติบโตขึ้นในใจของทั้งสอง แต่ในความเงียบสงบนี้ไอซ์ก็ยังไม่สามารถตอบคำถามในใจตัวเองได้อย่างชัดเจน เขายังคงสงสัยเกี่ยวกับความรู้สึกที่เขามีต่อคิม และเขายังไม่พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมัน ทั้งสองยังคงเรียนและทำงานกลุ่มร่วมกันในตอนนี้ความเครียดจากการเรียนก็เริ่มลดน้อยลง เพราะทั้งคู่เริ่มเข้าใจกันและสามารถช่วยเหลือกันได้มากขึ้น ในช่วงเวลาว่างไอซ์และคิมก็เริ่มออกไปทำกิจกรรมร่วมกันบ่อยขึ้น ซึ่งมันทำให้พวกเขาเริ่มรู้จักกันในมุมที่ต่างออกไป วันหนึ่งหลังจากเลิกเรียนไอซ์ได้รับข้อความจากคิมอีกครั้ง ไอซ์คืนนี้เราไปดื่มกันหน่อยไหม พักผ่อนบ้างจะดี ไอซ์นั่งมองข้อความนั้นอีกครั้งครั้งนี้เขารู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่เหมือนเดิม ความรู้สึกบางอย่างที่ซ่อนไว้ในใจค่อยๆโผล่ออกมาเขาตัดสินใจตอบกลับไป ได้ไปที่ไหน คิมตอบกลับอย่างรวดเร็ว ร้านเดิมที่นายชอบไปนั่นแหละ ครั้งนี้ไม่มีความลังเลไอซ์รู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้ว ที่เขาจะต้องเปิดใจและเผชิญหน้ากับความรู้สึกของตัวเองเขาเตรียมตัวและเดินทางไปยังร้านที่นัดหมาย เมื่อถึงร้านไอเห็นคิมนั่งรออยู่ที่โต๊ะเหมือนทุกครั้งเขาเดินไปนั่งข้างๆคิมและมองไปที่เขา รู้สึกยังไงบ้างทุกอย่างเป็นไปได้ดีไหม คิมถาม ไอเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงจริงจัง มันดี เราทั้งสองต่างก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะจากตอนแรกที่เราเจอกัน ตอนนี้ฉันคิดว่าฉันเริ่มเข้าใจนายมากขึ้น คิมมองไอซ์ด้วยสายตาที่จริงจัง ถ้าอย่างนั้น นายรู้สึกยังไงกับเรา คำถามนั้นทำให้ไอซ์รู้สึกถึงความอึดอัดในใจแต่เขาก็พยายามตั้งสติและตอบออกไป ฉันไม่แน่ใจแต่ว่าฉันรู้ว่าเราคงไม่แค่เพื่อนกันแล้ว คิมยิ้มและพยักหน้า ฉันก็รู้และบางทีความรู้สึกที่เรามีก็ไม่จำเป็นต้องรีบร้อนที่จะตอบมันหรอก เราจะค่อยๆไปด้วยกัน ไอซ์รู้สึกถึงความอบอุ่นจากคำพูดของคิมมันทำให้เขารู้สึกสบายใจขึ้น และรู้ว่าไม่จำเป็นต้องรีบร้อนในการตัดสินใจในสิ่งที่ยังไม่ชัดเจน ทั้งสองนั่งคุยกันจนดึกและหัวเราะไปตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้น สถานการณ์ระหว่างพวกเขากลายเป็นความผูกพันที่ไม่ต้องพูดถึงแต่อย่างใดความสัมพันธ์ของพวกเขาค่อยๆก่อตัวขึ้นจากความเข้าใจและความเคารพซึ่งกันและกัน ในวันถัดมาทั้งสองยังคงไปเรียนและทำงานร่วมกันแต่ตอนนี้พวกเขารู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น ความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ในใจทั้งคู่เริ่มค่อยๆเติบโตและเปิดเผยตัวเองโดยไม่ต้องบังคับ ความรักที่ค่อยๆเกิดขึ้นในใจทั้งสองคนไม่ได้เริ่มต้นจากการตัดสินใจหรือความคาดหวังที่สูงเกินไปแต่มันเริ่มจากการเข้าใจกันและกันอย่างแท้จริง บางทีการเปลี่ยนแปลงอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจากการกระทำที่ยิ่งใหญ่ แต่มันอาจจะมาจากสิ่งเล็กๆที่ค่อยๆสะสมไป ไอคิดในใจขณะเดินข้างๆ คิม และในที่สุดความสัมพันธ์ของพวกเขาก็เริ่มเข้าสู่จุดที่ทั้งสองยอมรับได้ถึงแม้ว่าจะยังไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงในอนาคตแต่พวกเขารู้ว่าตอนนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุด จบซีซั่น 1